เอ็มข้าวเปรี้ยววันนี้วันเสาร์เราพาลูกๆของเราไปเที่ยวสวนสัตว์กันดีไหม
ได้ครับแม่เพลงเดี๋ยวแม่เพลงเนี่ยพาน้องเอมกับน้องน้ำฝนไปอาบน้ำนะครับเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะไปเตรียมรถก่อน
ได้เลย เอ็มน้ำฝน เราไปอาบน้ำแต่งตัวเถอะลูกเดี๋ยววันนี้แม่จะพาเที่ยวสวนสัตว์กัน
โอเคค่ะไป เย้ถึงสวนสัตว์แล้ว
เอ็มเดินดีๆเดี๋ยววิ่งลูกเดี๋ยวจะล้มเอานะ
นู่นลูกตัวอะไรตัวใหญ่ๆเลยน่ะ นั่นตัวอะไรเหรอคะแม่
อ๋ออันนั้นเขาเรียกว่าช้างนะลูก
อืมแล้วตรงนี้คืออะไรเหรอคะที่มันยาวๆ
ส่วนตรงนั้นเขาเรียกว่างวงงวงเอาไว้หยิบอาหารลูกเห็นไหมมันหยิบอะไร
อืม เป็นหยิบกล้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ
นู่นนู่นอีกตัวนึงที่โหนโหนอยู่น่ะตัวอะไรหรอ
นั่นตัวอะไรเหรอคะแม่ที่โหนไปโหนมา
ส่วนนั้นเขาเรียกว่าลิงเห็นไหมมันโหนไปโหนมา
แล้วทำไมตัวนั้นถึงเล็กจังคะ
ตัวนั้นมันเรียกว่าลูกถ้าตัวใหญ่ๆเขาเรียกว่าพ่อกับแม่จ้ะ
อ๋อ
แล้วน้องเอมรู้ไหมว่าพวกเนี้ยมันเรียกว่าอะไร
อืมสัตว์ใช่ไหมคะ
เก่งมากจ้ะไว้เดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวพ่อพามาเที่ยวอีกนะ
โอเคค่ะ
เย่ไป
เที่ยวแป๊บเดียวเอง น้องเอมวันนี้หนูอยากไปเที่ยวไหนอีกไหมคะ
อยากไปค่ะอุ้ยแม่นั่นรถอะไรเหรอคะ
อ๋อนั่นมันรถสิบล้อนะลูกเห็นไหมมันมีหลายล้อนะคะ
อืมรถสิบล้อนี่เอง น้องเอมนั่นรถอะไรน่ะ นั่นรถอะไรเหรอคะแม่มีหลายล้อเหมือนกันรถสิบล้อใช่ไหมคะ
แต่ไม่ใช่รถสิบล้อนะลูกแบบนี้เขาเรียกว่ารถไฟรถไฟจะวิ่งอยู่บนรางรถไฟ ลูกได้ยินเสียงรถไฟไหมลูกชิกกะชักชิกกะชักปูนปูน
อ๋อรถไฟนี่เองเก่งมากเลยค่ะ
แม่เพลงลูกง่วงนอนแล้วเรามากล่อมลูกนอนกันดีกว่า
ได้ค่ะพ่อ พ่อดูลูกคนเดียวแป๊บหนึ่งก่อนได้ไหมเดี๋ยวขอไปทำกับข้าวแป๊บหนึ่ง
ได้เลย ลูกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่ก็มาแล้วรอก่อนนะแป๊บนึงนะ แม่เพลงแม่เพลง
จ๋า
ลูกร้องไม่หยุดเล
โอ้โอ โอโอเป็นอะไรลูก ไม่ต้องร้องนะ เป็นอะไร แม่ไปทำกับข้าวแป๊บเดียว อยู่กับพ่อก่อนได้ไหม โอโอไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวแป๊บนึง เงียบแล้ว
A few moments later.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนท่อง A B C ใครเคยท่องกันบ้าง รู้อ่า A B C เป็นไง รู้จักไหม
รู้จักค่ะ
ท่องยังไง อืมไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณมาสอนท่องงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะเอาอันนี้ A A อะไร เก่งมากแล้วต่อไป B bird bird อะไร bird เก่งมากอ่ะ C C อะไร cat cat เก่งมาก เดี๋ยวเราโชว์ให้นี้นะ นี่ เห็นไหมคะผู้ถืออะไรมา
แก้
มีอะไรอยู่ในแก้วน้ำ
น้
เป็นไงมันเท่ากันไหม ตอนนี้มันเท่ากันอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวครูให้ดูเลย ถ้าครูเอาขวดมาครูเอาน้ำใส่ เป็นไง
วิทำไมมันมันเยอะกว่า
อันไหนเยอะกว่า
ไอ้กว่า
แต่น้ำมันเท่ากันนะเทจากแก้วนะ
ไม่ได้
ดูเนี่ย อ้าวก็เท่าอีก
อ่า ทำไมมันถึงเท่ากันล่ะคะ
ก็เพราะว่าในขวดเนี่ยมันมีรูปทรงไง
สูงสูง
ใช่มันเป็นไงแคบไหม
แค่
ก็เลยทำให้เราดูเนี่ยสัตว์ทำให้เราดู น้ำในขวดเนี่ยเยอะกว่า เพราะว่ามันมีรูปทรงที่แคบแล้วก็ยาว แต่จริงๆอ่ะปริมาณน้ำในแก้วในแก้วไง
ค่ะ
โอเคค่ะภาพนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันภาพต่อไปเนาะ ขอบคุณค่ะ
Many months later.
สวัสดีนักเรียนป .สาม ทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้ไหมข้าวเรียนอะไร
คณิตศาสตร์
วันนี้นะเดี๋ยวคุณจะมาสอนบวกเลข บวกเลขกันเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
แน่ใจหรือเปล่า
ได้ได้
บวกเป็นไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูมีกิจกรรมให้ทำเดี๋ยวครูมีอุปกรณ์ให้ อุปกรณ์ของครูก็คือ สีครูจะใช้สีมาแทนจำนวนตัวเลข เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ครูจะแจกให้เดี๋ยวก่อนจะแจกจับคู่กันก่อนค่ะ
ได้ได้
โอเค ได้คู่แล้วเนาะครูจะแจกสีให้ฝั่งละสิบแท่งนะคะอ่า มันไม่ได้มีแค่สีนะครูจะแจกด้วย นี่ อันนี้เป็นสัญลักษณ์
บัว
ถูกต้องแล้ว บวกแล้วมีบวกก็ต้องมี
ลบ
จะแจกให้ฝั่งละสองสามสัญลักษณ์นะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง กติกาของครูเดี๋ยวครูจะบอกจำนวนตัวเลข สมมติครูบอกสามแล้วเนี่ยก็หยิบสีขึ้นมาสามแท่ง โอเคไหม
นี่ค่ะ
ครูบอกว่าสามบวกอันไหนสัญลักษณ์บวกหยิบสัญลักษณ์บวก
มีอันนี้ไหม
ใช่ค่ะอ่าสามบวก สามบวกอะไรดีนะ
สามไปค่ะ
สามบวกสอ
สองค่ะ
ง อ่าลองบวกดูสิคะสามบวกสองได้เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
ห้า
โอเคได้ห้าแล้วไปหยิบสีที่เหลือค่ะตามจำนวนที่เรานับได้ อ่ะอันครบไหมคะครบไหม
หนึ่งสองสี่ห้า
ครบแล้ว
ครบ ค่ะ
บวกกันเป็นยังคะ
เป็นแล้วค่ะ
ง่ายไหมง่ายไหม
ง่ายค่ะ
อุ้ย ครูขอไปห้องน้ำก่อนได้ไหม
ได้
ระหว่างครูไปห้องน้ำเดี๋ยวครูจะให้พวกเราเนี่ย ช่วยกันบวกสอนสอนกัน โอเคไหม
ได้ค่ะ ได้
ห้ามส่งเสียงดังนะโอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
ครูมานะ
ไหนอะ ผักเกาหัวนายเป็นเหาเหรอ
ไม่
บอกว่าโมป้าเพิ่งดูสิผักเป็นเหาอย่าไป
ไม่ได้ไปเขา
ทำไมเราคุยกับผักอยู่แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย อีเหาผักเป็นเหาอีเหาอีเหาอีเหา
ไม่ ไม่ครับ
ไม่เหา
จีอย่าไปว่าเพื่อนสิ
ตัวนี้ฉันไม่ดีแล้วผักเป็นเหาก็ผักเป็นเหา
จะฟ้องคุณครู อ่ะเสียงดังไปดัง
ก็เมื่อกี้อะค่ะหนูทำหนังสือตกแล้วค่ะเพราะมันเหนียว ไม่จริงค่ะ
แต่เมื่อกี้ครูได้ยินเสียงการ์ตูนนะการ์ตูนขู่เพื่อนด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้เขาเหยียบหนังสือจริงๆ
การ์ตูนโกหกค่ะ
แต่ครูได้ยินเธอนะการ์ตูนเธอขู่เพื่อนเมื่อกี้อ่ะ
เขาขู่เพื่อน เขาบอกว่าจะฟ้องครูเขาจะจัดการ การ์ตูนบอกว่าคุณปุ๊กไปหนาวค่ะ
การ์ตูนทำแบบนี้ไม่ได้นะ เรามีกันอยู่แค่นี้เนี่ยควรรักกันสามัคคีกัน เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ขอโทษเพื่อน
เราขอโทษค่ะเราแค่อยากมีเพื่อนจะเหลือแค่นั้นเอง
เพื่อนให้อภัยไหม
ไม่
ไม่
ค่ะ
การ์ตูนจะมีครั้งต่อไปไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ถ้ามีอีกอ่ะเรื่องของผู้ปกครองนะ
โอเค
ครูจะแจ้งหมดเลยนะ
โอเคค่ะขอโทษค่ะ
อย่าให้มีครั้งต่อไปโอเคไหม
โอเคค่ะ
เอาเพื่อนๆให้อภัยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้พอกันแค่นี้นะคะไว้เจอกันคาบต่อไปเนาะ เอานักเรียนเก็บอุปกรณ์คืนครูค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะพวกเรากลุ่มที่สองนะคะ ทฤษฎีทางสติปัญญาของเพียเจค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างละครสั้นของพวกเรานะคะ
ค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับละครของเรานะคะ แล้วก็ได้ความรู้จากทฤษฎีทางสติปัญญาของเพียเจจากพวกเรากลุ่มสองไปมากพอสมควรเลยค่ะสำหรับนี้พวกเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปฝึกกับเชมก็ได้เชมกลับเลยไหม
เบื้องหลังนะคะ นี่ นี่ค่ะ ไปค่ะเบื้องหลัง นี่นะคะ คุณแม่ อันนี้คุณพ่อนะคะ คุณพ่อคะ คุณพ่อหลับแล้วค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดีนิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะ